สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม สวัสดีตอนค่ำครับผม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 4-6 โมงแล้วครับ 4-6 โมงแล้วเหลืออีกบ่กี่นาทีก็6 โมงครับผม นี่ครับน้องนี่สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับผมวันนี้ พาพี่น้องมาใส่ แต่ว่าเบ็ดนี่ผมย้ายไปแล้วครับ ผมย้ายไปรอบน้องแล้วครับ นะครับ สีเบิ้งครับผม นี่ครับผมย้ายไปแล้ว ย้ายตอนนี้อ้อมไปนี่ อ้อมไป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  เปลี่ยนฝั่งใส่ร่องมึงครับ น้องนี่ที่ถือปลาดีๆครับกับเนื้อแม่งกีรอเฮานี่แหละครับผม แม่งกีรอแม่งกีซ่อนนี่ผลครับสุดผล เบ็ด40หลังครับ ย้ายไป นี่ครับเนื้อ เฮาก็เป็น นี่ครับ ดุกดิกดุกดิกนี่ครับ ไอตัวดุกดิกนี่แหละครับอ่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องใส่ ครับหลังแรกเขาสิใส่หมองนี้เลย ครับผม เป็นการวิธีการใส่ ในท่อเลยนี่ครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง ท่อนี่ปลามีนะครับในท่อนี่ <laughs> มันหันเลียนออกเลยนี่ นี่ครับนี่เป็นท่อประมาณนี้ สิมีน้ำอยู่ เดี๋ยวสิใส่แบบนี้หลังหนึ่งครับ เบิ่งวิธีการใส่กันครับผม ผมวิธีการเกี่ยวเหยื่อ เสียดายเหยื่อ มันเขาเอิ่นว่ามันหมดหลาย ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งอยู่ดอกครับมื้อแลง นี่ครับวิธีการเกี่ยว นี่ครับเกี่ยวหลังมันสิเนี่ย มันก็สิยังไต่ดุกดิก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 อยู่ครับเนี่ย นี่ครับ พี่น้องเดี๋ยวผมจะเสียบ ใส่ในท่อนี้เลยครับ เป็นยังไงครับใส่ในท่อ ดอกปลาในท่อเลยครับมันนี้ ผมจะให้เบิ่ง ครับ ใส่แบงสีเลย กระเรียนดุกดิกดุกดิกนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับหลังแรกไปเบิ่งหลังที่สองกันครับเสียบให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ ครับผม กาดน้องตอนค่ำๆผมเสียบไปนี้ ใส่มองนี้แหละครับ ไม้เขา มองนี้เลย เดี๋ยวเสียบเหงื่อให้พี่น้องเบิ่งน้ำครับ นี่ครับผม เสียบนะครับ ดิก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  เดี๋ยวมื้อแลงสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับ ครับผม กะสิลอยดอกแดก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 ใช่แล้วครับเนี่ย หลังที่สองครับ เดี๋ยวเสียบให้เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม นี่ครับ เฮาสิปักเบ็ดเฮาก็เบิ่งทำเลนำได้ครับผม ทำเลหม่องใดสิเป็นตาปลาขึ้น นี่ครับ หม่องนี้สิเป็นตาปลาขึ้นมานี่ครับ เห็นบ่ครับเนี่ย เวิ้งนี่เป็นตาปลาขึ้นมา ขึ้นมาแบบจอบกินเหยื่อนี่ครับ ไต่ขอนไม้ เดี๋ยวเฮาสิใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับ ผมเสียบเหยื่อแล้ว เสียบเหยื่อนี่ครับ เหยื่อก็ไต่ดิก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  ปลาสวบเลยครับ ตอนแลงๆ สวบอยู่ไสบุนี่ เนี่ย ลงปีจังหน่อย นี่ครับผม นี่ครับ แล่นเด็กๆ เด็กๆ เด็กๆ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิใส่ไปเรื่อยๆ ครับ ผมสิใส่อ้อมไปจังซี่ ก็เดี๋ยวจั่งถามมาลุ้นกันมื้อแลง เดี๋ยวมื้อแลงสิพามาเบิ่งครับ เพราะว่าผมบ่ได้ค่อยมายามมื้อแลง <laughs> บางเทื่อมันเมื่อยครับ เมื่อยก็บ่ได้มาครับ ก็เพราะว่าบางทีเมื่อยก็พักครับผม มื้อนี้ก็บ่เมื่อยปานใด เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลุ้นครับตอนแลง เดี๋ยวผมไปใส่มันแล้วกันครับ พี่น้อง ก่อนสิไปยามเบ็ดผมเห็นกบครับ ผมว่าผมสิยิงเอาเด้อครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิลองยิงเอา สิถืกบ่ เห็นกบแล้วครับเนี่ย นี่ครับ กบอยู่หม่องนั้น เดี๋ยวสิยิงเอากบ คุบคือสิบ่ได้นะครับ มันสั้น เดี๋ยวสิยิงเอาครับ ครับผม ยิงกบก่อน ครับผม ไปแล้วครับ นี่ครับผมกบ ยิงถึกหลังพอดี เอาละครับ ได้มาแล้วครับ ก่อนจะไปยามเบ็ด ครับได้กบมานี่ครับ โอ้ การอยู่ครับเด็กการอยู่ ครับพี่น้องหลังจากเขาได้ยิงกบไปแล้ว ก็มาถึงหนองแล้วครับ ย่างลงมาพอกบพอดีครับผมเต็นมันกำลังสิลงสระ ผมเห็นพอดีครับผมก็เลยได้ ยิงไป ได้มาตัวหนึ่งครับนัดหนึ่งเรียบร้อยเลยครับ ไปลุ้นเบ็ดกันครับพี่น้อง โอ้พี่น้องปลาถือเบ็ดแล้วครับ นี่ครับผม ปลาถือเบ็ดแล้วครับ เห็นไหมครับ ไอช่อนไอช่อนไอช่อน ผมขึ้นมาก่อนนี่ มึงครับสมุนมานำ ลบลาลบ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  ครับผม ครับได้มาแล้วครับนี่ โตครับผม สวยๆผมเก็บก่อนครับ มาพี่มาพี่มาเร็วเร็วเร็ว พูนครับสมุนมาพี่ หลังแรกกระถือครับผม หลังนี้เบ็ดกระโกงด้วยครับ หลังนี้เบ็ดกระโกงครับผม อุ้ย โอ้พี่น้องเห็นบ่ครับคอตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ค่ำคืนนี้หมานอีกแล้วครับผม ค่ำคืนแห่งความหมานนะครับ ฮึบฮึบ นี่ครับผม เฮ้ย มาอีกนะครับผม ตัวที่สองสวยๆ ผม เอาได้แล้วได้แล้วบ่ต้องดมเลย ผมเก็บก่อนครับอุ้ยหมานทั้งกบทั้งปลาครับมื้อนี้ ค่ำคืนแห่งความหมานแหละครับ นี่ครับหลังบ่ถือก็มีนะครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งหลังเป็นซิด เป็นตะลุ่นตะลุ่น โอ้ยหลังนี่ พี่ครับมันตีขึ้นมาเครื่องพี่ เหงื่อผม ขึ้นมาตั้งปีเลย เปลี่ยนเหงื่อไว้ก่อนครับผม หลังนี้เหงื่อคือหงายท้องเนาะพี่น้อง โอ้ยบด บัวอีกบ่ อันสองตัวสวยๆเลยครับ ตัวนี้ผมเอาเหงื่อมันหงายท้องครับ หงายท้องปลากระสิ ตีบดีครับ เลียนๆจังหน่อย ครับผม ปักกันมาแต่ใส่นี่ฮะ <laughs> นี่ครับขั้นยางมาเพิ่นกะสิมานำอยู่ครับสมุนส่วนใหญ่ผมขี่รถมันไก่ นี่ยางมา ลัดทงลัดทามา แบกอาวุธหนักมานำคาพ่อแนวยิงแต่พอดีได้ยิงกบไปตัวหนึ่งครับ โอ้พี่น้องร้านนี้ก็ถือครับผม ร้านนี้ก็ถือโอ้ย น้อง เห็นมั้งครับ อันครับ งับงับงับ นี่ครับผมอุ้ย ตัวปลาแม่ โอ้ยตัวนี้ วัดบุญเสารุดได้เนี่ยครับย่างน้อยหนึ่งครับกว่า นี่ครับผม เก็บกันครับ อย่าไปยามก่อนแม่ มาตามหลังมาดิ หลังเหงื่อคือปวด เหงื่อคือโบเรียนนะพี่น้อง เหงื่อคือโบเรียน เป็นยังคือโบเรียน ไว้นี่แหละ เหงื่อโบไหลครับ เหงื่อโบไหลต้องประหยัดใส่ครับยังอยู่ ปลาสวบ เทื่อปลาสวบมันอันนี้ มันตายก่อนกับปลาหน่อยสวบ กับลังนี่เลย หล่อนครับเดี๋ยวทายเหงื่อไปก่อนครับผม ครับผม มันขึ้นกับภาพกับโบซัดปันไดเด้อครับ เหงื่อยังอยู่ ไปอย่าไปลุยเบ็ดก็ได้ อย่าไปลุยเบ็ดก่อนเด้ นี่บ่บิ๊ก โอ้ย หลอนนั่นคือนี่ปลาหน่อยมันมาตีก่อนครับ หลอน เอ๊ะ เศร้างับงับ โอ้ยไม่ได้เห็นยังกับเมื่อยเว้ย เศร้างับงับวันนี้ เดี๋ยวจักมื้อสิพาพี่น้องมาไต่ปลาครับ ไปอยากเบิ่งไต่ปลาน้องนี่ เดี๋ยวผมสิพามาไต่ครับ อุ้ยปลาผม โอ้ถือเบ็ดครับนี่ถือเบ็ดกับนี่ นี่ครับผม เห็นไหมครับ นั่นครับถือเบ็ดขวด ตัวนี้คือใส่บัวใหญ่ปะ สั้นนะครับสั้นเอาขึ้นไปเลย <laughs> มันสั้นวิ่งขึ้นไปซะก่อนครับ นี่ครับผมตัวที่4ละ โอ้ การอยู่ครับมือนี้ ตัวนี้ตัวบัวใหญ่ ขั้นตัวน้อยสิกินเสือมันสิมักหลุดครับ เขาเอิ้นไว้ มักบด ถือครับมันสิ ถือนิดนึงมันสิดิ้นหลุดไปเลยนิดหน่อย โอ้ยพักกันเรียนยังก็ได้เนี่ย <laughs> ครับ เรียนลุยไหลลุยไหลอยู่เอ้า เรียนยังไป หลังนี่ ห้อยดึงครับมันบ่ถือหลุดเลยนี่ ผาดเป่าอีกแล้วครับ โอ้พี่น้องผมสิบอกว่าเหงื่อผมเกลี่ยงแล้วครับเหงื่อเบิดเดี๋ยวนี้โอ้ยหลอนดีไร นี่ครับผม เหงื่อเบิด อ่ะเหงื่อเบิดกับสิยางเลาะแล้วพี่น้องมาที่นี่ โอ้ยถืออีกแล้วครับผม นั่นๆพี่น้องเห็นไหมครับผม ข้างล่างน่ะ เดี๋ยวผมลงไปเอาก่อน ผมลงไปเอาก่อน สั้นครับผม มา นี่ครับผม เฮ้ยสุดยอดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องกินกอตาเลยครับ กออันสิ พี่น้องเบิ่งครับนี่ <laughs> ตัวนี้เก็ดเลือนเบิด โอ้ยพี่น้องหลังข้างหน้ากระถือด้วยครับ โอ้ยหุ่นนะหุ่นมันดึงเบ็ดผม พี่น้องเห็นไหมครับหุ่นข้างล่างหุ่น สิให้เบิ่งก่อนครับเดี๋ยวผมจะเอามาเห็นไหมครับ นี่ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยครับ นี่ครับดึงเบ็ดผม อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผม สิเอาขึ้นแล้วครับบัดที่นี่ สั้นครับมองนี่เดี๋ยวลงไปเอาครับ สั้นแห้งครับ นี่ครับผม ตัวนี้ นี่ครับ สุดยอดครับผม เก็บครับผม โอ้ยพี่น้องตอนเช้าสิเป็นจังไดบ่ฮู้ครับตอนกลางคืน ถือว่าหมานเลยครับ เหงื่อบ่มีแล้วพี่น้อง <laughs> ตอนเช้าเฮา นี่ครับเหงื่อมันหล่อน เหงื่อหล่อนครับเหงื่อหล่อน โอ้ย นี่ครับ ไปครับผมลุ้นต่อครับ ไปครับพี่น้อง โอ้ยมันหล่อนเบิดครับ <laughs> ผมมีเหงื่อให้ถ่ายครับ ยังอยู่ครับ แต่ก็ได้มาหลายตัวอยู่แล้วครับ เป็นเช้าสิเป็นจังไดกับบ่ฮู้ครับแต่ว่า ตอนค่ำนี่ ถือว่าโอเคเลยครับ หลังจุดท่อนี่ก็ยังอยู่ครับ เหงื่อยังแล่นดดดดดอยู่ นะครับพี่น้องที่สิให้เบิ่งผลงานกันครับมองได้น้องสิบ่เต้นลงน้ำ <laughs> สิให้เบิ่งครับพี่น้องว่าได้จักโตครับมื้อนี้ ว่าได้จักโต โอ้ยพี่น้องปลาไหม จะสะอ่อนเว้ย1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว จะเด่นไหมล่ะ5ตัว6ตัว นี่ครับกับกบอีกตัวหนึ่ง7ตัว เอาเก็บตัวนี้ใหญ่เลยครับนี่โอ้นี่3ตัวนี่สุดยอดเลย7ตัวครับผลงานเขา สวยๆเลยนี่แหละเดี๋ยวพาเมื่อแล้ว นักตึงๆครับตัวนี้ <laughs> คนกันนักครับ แบกอาวุธหนักมานำ เหงื่อเบิด พี่น้อง นี่ครับผลงานค่ำคืนนี่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับผมวันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดแล้วก็มาเลาะเบิงตอนค่ำ เด็กปลาคอ6ตัวกบตัวหนึ่งครับผม ก็นะครับใส่ข้างหลังยิ่งเอาครับกบ กะเดี๋ยวมื้อนี้ หากินแบบบ้านๆต้องลาไปก่อนครับพี่น้องหลายคนเป็นอยากเห็นยามเบ็ดกลางคืนครับ ก็เนี่ยครับยามคืนก็ มา กัคันมีเหงื่อนี่ก็สิได้ถ่ายเหงื่อเบิดครับผมนี่ ซ้ำนี่พ่อตอนเช้าสิเป็นไดกับบ่ฮู้ครับ แต่ว่าค่ำนี่เขาได้หลายตัวแล้วครับ สำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ